สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม และให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศครับพี่น้อง และขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด และติดตามช่องผมทุกๆ คลิปครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกำลังจะนำเรื่องดีๆ ของหลาน้อย อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ครับ เพชรบ้านแพงมาเว้าให้พี่น้องฟังครับ อุ๋งอิ๋งเป็นหนึ่งในขบวนการ หนึ่งในขบวนการอะไรครับพี่น้อง เพราะหลาน้อยเป็นเด็กที่มีมุมมองวิสัยทัศน์ดีมากๆ เด็กคนนี้เข้าใจหัวอกหัวใจทุกคน เด็กคนนี้มองเห็นทุกคน เป็นความรู้สึกที่หลาน้อยมอบให้ อยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ทุกคนที่ติดตามและช่วยเหลือทุกอย่างมีความสุข หลังจากหลาน้อยครับพี่น้องไปถึงงานเลี้ยงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลาน้อยได้ไปยืนมองมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ความคิดทุกอย่างเกิดขึ้น ก็เลยเกิดขบวนการของหลาน้อยเกิดขึ้นครับพี่น้อง ปรึกษาคนใกล้ชิดเล็ก ๆ น้อย แล้วหลาน้อยครับพี่น้อง ขับรถไปกับเสี่ยนนท์ครับพี่น้อง ไปขอบอส ขอรถแห่ หลาย ๆ ท่านมองเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง แต่หลาย ๆ ท่านถ้ามองดี ๆ ในมุมมองความเป็นผู้ใหญ่ มุมมองในการบริหารเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะหลาน้อยมองแล้วถ้าใช้เครื่องเสียงที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเล่น ยังไงงานเมื่อคืนกร่อยแน่นอน ไม่มีความสุข 100% ผมถึงบอกว่าเด็กคนนี้วิสัยทัศน์ไม่ธรรมดา เด็กคนนี้มองเห็นทุกคน มองเห็นหัวใจทุกดวง หลาน้อยมองแล้วว่างานต้องออกมาแล้วมีความสุข ถ้าอย่างนี้ไม่มีความสุข หลาน้อยตัดสินใจ ไปเองเลย ไปกับเสี่ยนนท์เลย ไปฮอดไปขอพ่อเลยว่า อยากได้รถแห่ เพราะว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุข นี่ไง เขาเรียกว่าเด็กคนนี้ไม่เคยมองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ บางสิ่งบางอย่างพ่ออาจจะมองไม่ถึงมองไม่เห็น หลาก็ไปช่วยบริหารพ่อ มุมมองของพ่อ ว่าพ่ออังสีดีบอ แต่ดูแล้วพ่อกับซอนุชดูแล้วว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง มีนักดนตรีไหม มีคนเล่นไหม แม่นบ่ครับพี่น้อง พอมีจัดเลยครับ อนุมัติทันที นี่ไง ผมถึงเรียกว่าบางสิ่งบางอย่าง บอสแกยุ่งยุ่งอยู่ ทำนู่นทำนี่หลายๆ อย่าง คือการบริหารอาณาจักรเยอะมากๆ บางสิ่งบางอย่างอาจจะมองข้ามไปบ้าง เป็นเรื่องปกติแหละครับ คนเฮาเฮ็ดงานหลายอย่าง หล่าน้อยมองเห็นครับ คุยกับพ่อ พ่อโอเค อนุมัติ นี่ไงเขาเรียกขบวนการที่หล่าน้อยร่วมกับทุกคน สิ่งที่พิเศษกว่านั้น พี่น้องสังเกตบ่ครับ หลายๆ ท่านได้ดูไลฟ์สดเมื่อคืน เบิ่งหลายๆ ท่านขึ้นมาฮ้อง แม้กระทั่งพ่อเข็ม กมลชัย หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับพี่น้อง ร้องๆ ไปพอถึงคิวหล่าน้อย เด็กคนนี้ไม่เคยมองข้ามอะไรเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง เพราะว่างานนี้บอสต้องการให้ทุกคนกินมีความสุข ไม่อยากให้คนเหนื่อย แม่นบ่ครับพี่น้อง สิ่งนี้คือนโยบาย หลังจากหล่าน้อยขึ้นไปฮ้องเพลงครับพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ศิลปินแดนเซอร์ทุกท่านเอาทิปมาให้ สิ่งที่หล่าทำคือหยังฮู้บ่ เด็กคนนี้ไม่เคยมองข้าม หล่าจับทิปทุกบาททุกสตางค์ลงตะกร้าให้อาจารย์นักดนตรีทุกคนในวงที่เป็นรถแห่ นี่แหละครับ เรียกว่าคนไม่เคยมองข้าม ทิปทุกบาททุกสตางค์ หล่าน้อยคิดเสมอว่า นี่คือเขาเสียสละเวลาในการกินมีความสุขมาเล่นดนตรี หล่าน้อยหยิบให้เลย ยกตะกร้ามาเองเลย นี่คือเป็นภาพที่ผม ป๊าด ผมประทับใจสุดๆ ตั้งแต่เมื่อคืน ผมอยากเว้าตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ติดตามเหมือนหลายๆ ท่านว่าหล่าน้อยดำเนินการไปขอรถแห่มา พอถึงหล่าน้อยขึ้นฮ้องเพลง ทุกท่านเอาทิปมาให้ หล่าน้อยดึงตะกร้ามาเลย มาวางลง ผมก็เลยมองออกว่า โอ้ย นี่แหละครับคือหัวใจของคนบริหาร บริหารยังไงให้คนรักและเมตตา ผมไม่แปลกใจเลย FC ทั่วประเทศรักหล่าน้อย นี่คือพูดจากหลักความเป็นจริง ไม่ได้อวยเกินจริง แต่มุมมองหล่าไม่เคยพูดนะ แต่หล่ามองว่านี่คือบุคคลที่เขาเสียสละ หล่าคิดเอง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องไปพูดให้ใครฟัง คิดได้ปุ๊บจับมาวางลงตะกร้าทันที พี่ๆ ที่อยู่บนรถแห่ ก็คือคนเสียสละ หล่าให้หมดเลย นี่คือความสุดยอด หลายท่านอาจจะเห็น บางคนก็อาจจะถือกลับ ถือลงไปอะไรผมไม่รู้หรอก แต่คือนี่คือจิตวิญญาณ หล่าน้อยมองออกว่าเขาเหนื่อย เขาไม่ได้นั่งกินกับคนอื่น หล่าน้อยก็พร้อมที่จะหยิบยื่น ทุกบาททุกสตางค์ลงตะกร้าหมด ยกตะกร้ามาเองพร้อม แม่นบ่ครับพี่น้อง FC ที่ติดตามเมื่อคืนมองเห็น ผมก็เลยมองว่า โอ้ อนาคต บอสโจแกเริ่มเหนื่อย แกก็ประกาศแล้ว การบริหารงานเบ็ดเสร็จ ให้ครูเอ ครูปอ และครูไก่ นี่ไง แสดงว่าพ่อเริ่มเหนื่อยแล้ว พ่อต้องการตัวแทน หล่าน้อยแสดงออกให้เห็นเลยว่าหล่าน้อยเริ่มแล้ว เริ่มเป็นหัวใจของผู้บริหาร มองออกมุมมองว่าลูกน้องเหนื่อยไม่เหนื่อย คนไหนทำงานอะไรยังไง เข้าใจไกด์ไลน์ เข้าใจไกด์ไลน์งาน มองเห็นภาพงาน ทำงานใช้คนยังไงให้คนรัก ใช้คนยังไงให้คนพลีกาย หัวใจยอมถวายในการทำงานให้ หล่าน้อยไม่เคยลืมคนที่ทำงาน เหมือนกับบอสนี่ไม่ลืมคนทำงาน จัดงานเลี้ยงเห็นไหม ทุกครั้งเหมือนทัวร์คอนเสิร์ตมา แจกเงิน 100 200 ก็คือนี่ไง เขาเรียกไม่เคยมองข้ามกำลังใจสำคัญที่สุด หล่าน้อยก็ไม่เคยที่จะลืมจุดจุดนี้ที่บอสพาทำ อนาคตเชื่อบ่ครับพี่น้อง หล่าน้อยบริหารงานซอยได้สบายเลย เพราะหล่าน้อยมองเห็นไกด์ไลน์งานหมดเกือบทุกอย่างแล้ว หลายท่านว่าเป็นไปได้ปานนั้นบ่ที่สิไปซอยบริหารงาน คุณเห็นวันปิดวงไหม สังเกตดีๆ ชุดที่ใส่ ถ้าเขาไม่รักลูกคนนี้ เจ้าสังเกตบ่ชุดที่เขาใส่ขึ้นไป ซ้อนุชก็ดี หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ดี ลำแพนลำเพลินก็ดี ดูแค่นี้ นี่เขามองเห็นคำว่าลูก เขาตัดชุดให้โทนเดียวกัน นี่คือความสุดยอด คิดเอาแค่นั้น ถ้าเขาไม่รักลูกสาวเขาไม่ทำหรอก ซ้อนุชลาวก็คล้ายๆ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ไม่ต่างกันนะ ผมพูดตรงๆ นะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น บ่เว้าแต่เฮ็ดงาน มองเห็นคอนเซปต์งาน มองเห็นไกด์ไลน์งานทุกอย่าง ไม่พูดแต่ปฏิบัติ แต่ทำอะไรแต่ละอย่างลึกซึ้ง แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด หล่าน้อยสิมองเห็นแต่บ่เว้า แต่คนไหนที่ทำดี หล่าน้อยพร้อมที่จะทดแทนบุญคุณทันที พร้อมที่จะมอบรางวัลสิ่งนั้นให้ทันที เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ผมต้องบอกแล้วว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ร้องเพลงได้ บริหารงานได้ บางสิ่งบางอย่างมันมาจากความตั้งใจ คนเฮาเรียนหนังสือก็เก่งหนังสือในห้องเรียน ถูกต้องบ่ครับ แต่หล่าน้อยเรียนวงการหมอลำ เรียนศาสตร์หมอลำ เรียนการบริหารการปกครองของวงการหมอลำ นี่แหละหมายถึงว่าหล่าน้อยกำลังเรียนอยู่ เรียนแล้วเก่งด้วย ถ้าแม่นในห้องก็สอบได้ 4.0 เดี๋ยว แม่นบ่ครับ นี่คือหล่าน้อยเรียนอยู่นะครับพี่น้อง ลองมองอีกมุมหนึ่ง หล่าน้อยเรียนหนังสือกับวงหมอลำ แล้วก็ทำได้ดีด้วย สอบได้ออกมาได้อย่างดี เข้าใจศาสตร์และศิลป์ ศิลปะ นี่คือประสบการณ์ กว่าจะจบ ม.6 หล่าน้อยก็คือกัน กว่าจะจบอีก 6 ปี เจ้าคิดเบิ่ง หล่าน้อยสิเข้าใจศาสตร์และศิลป์การบริหารการปกครองของวงหมอลำขนาดไหน นี่คือเรียน ป.2 ถ้าระดับมัธยมก็ ม.2 ปีหน้าก็ ม.3 แม่นบ่ครับพี่น้อง หล่าน้อยยังเก่งขนาดนี้ เข้าใจขนาดนี้ สอบได้ท็อป ท็อป อันดับ 1 ติดอันดับ 1 ทุกปี แสดงว่าเนี่ยไม่ธรรมดา หล่าน้อยสุดยอด เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เขาเรียกว่าเก่ง เก่งในสายวิชา หลายท่านเรียนสาย เรียนมัธยม หลายท่านเรียนอาชีวะ เรียนเทคนิคก็แล้วแต่ แต่หล่าน้อยเรียนศาสตร์ตรงนี้ แล้วเก่งแล้วทำได้ดีด้วย ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยรวยอย่างเดียวครับผม สวัสดีครับ